The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ 7 วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้ ได้แก่
มีน้ำเดือดอยู่กลางใจรุ่มร้อนตับไต ลาวาไหลวนดุเดือดอยู่ข้างในภูเขาไฟแค่สลบสลาย เก็บตัวอุดอู้อยู่ในกรงมานานวิญญาณถูกขังเมื่อเวลาในใจเริ่มมีพลังไม่มัวนั่งซึมกระชือต่อไป มันมีน้ำเดือดอยู่กลางใจรุ่มร้อนตับไต มีภารกิจที่เคยตั้งใจค้างคาเอาไว้ เคยช้ำเคยท้อเคยพัง ความหวังสลายเมื่อเวลาในใจเริ่มจะมาคุจงประทุให้เหมือนภูเขาไฟ ทิ้งอดีตให้ลงถัง ทิ้งประ ให้มันพัง ออกไป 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 มีน้ำเดือดอยู่กลางใจรุ่มร้อนตับไต ละวาไหลวนดูเดือดอยู่ข้างในภูเขาไฟแค่สลบสลาย เก็บตัวอุดอู้อยู่ในกรงมานานวิญญาณถูกขัง เมื่อเวลาในใจเริ่มมีพลังอย่ามัวนั่งซึมกระทือต่อไป ยืดเสพติดความเศร้า เอาชีวิตออกมา ออกไป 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 ออกไป
สวัสดีครับกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ The Artist of the Week ค่ำคืนนี้เราอยู่กันต่อนะครับ กับพี่ๆวง RUST JAM ครับผม
รักแจมครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ ผมเอสกล้วยไทยนะครับ
ครับผมนุกเวอร์ซัสครับ
ครับ แล้วก็พี่ๆทั้งสองคนจริงๆ วงนี้มี 3 ใช่ไหมพี่
มีสามคนครับวันนี้มาสองคน
มี 3 วันนี้ 2 คน ครับ มีชื่ออะไรกันบ้างครับพี่
ครับแนะนำตัวเลยครับเชิญครับ
ครับผมวิทย์รัตแจงครับเป็นหน้าที่เป็นมือกลองครับ
มือกลองนะครับผม
ครับ มือกลองนะครับพี่วิทย์ครับ
ครับ ผมชื่อจ๊อกครับเป็นมือกีตาร์ร้องนำ
จ๊อก ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับ
แล้วก็บงการเพื่อน
จ๊อก อ้าววงการเพื่อนๆด้วย
เราก็จะไม่พูดนะเนี่ย
ครับ
แปลว่าพี่เป็นหัวหน้าวงใช่ไหมฮะ
ครับ
ๆครับ
อ๋อ
แล้วอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะครับที่ไม่ได้มาด้วย
อีกคนนึงตอนนี้ชื่อ
ตอนนี้ไม่มีตัวตน
ตอนนี้ยัง
โอเคเมื่อกี้เราดูไปละเพลงที่เปิดไปเมื่อกี้ซึ่งเป็นหนึ่ง
ใช่ครับพี่ เป็นวงสามคน อ่า
ใช่เป็นเพลงล่าสุดนะครับของวงที่ปล่อยมานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาพูดคุยพี่ก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้ทำความรู้จักกันไปแล้วมาพูดถึงเพลงที่ปล่อยไปเมื่อกี้ที่เราเปิดฟังกันชื่อเพลงว่าเดือด
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
เดือด เดือดเห็นตั้งแต่ MV นี่คือแบบสีทองมาทั้งตัวเลย
อ่า
เดือด
เดือดและแข็งนะฮะ
นะครับ อ่ะพูดถึงงานล่าสุดหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของเพลงมันยังไงบ้างครับผม
ครับผม เรื่องราวของเพลงเนี่ยเนื้อหามันก็ คือเกี่ยวกับตัวเราเองนี่แหละที่เป็นนักดนตรีหลายๆคนก็จะฝันอยากจะ ไปถึงเส้นชัยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนเนาะ
อืม
แต่ว่าไอ้ความฝันของเราเนี่ยมันไม่เคยหายไปมันก็เหมือนผมก็ มี keyword ว่ามันเหมือนกับ จริงๆเรามันเหมือนแค่ภูเขาไฟที่ มันสงบเท่านั้นเองนะแต่มันยังไม่ดับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็รอการปะทุเมื่อมีการ
อืม
พร้อมมันก็ต้องรอเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยแค่นี้ครับจากที่ ตั้งต้นคือแบบนี้
อืม
อ่าครับ
อืม
ครับผม
เมื่อกี้ชื่อวงลืมถามเลย
อ่าลาแจม
ใช่ชื่อวงมายังไงฮะ
ชื่อมา
ชื่อวงเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่า มาจากพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่เล่นรถโฟล์ก
อ๋อ
เก่า
ครับ
เป็นสนิมอะไรครับก็ใช้คำว่า
อืม
Rust ไงฮะ
อ่าฮะ
ก็รถเต่าของผมก็เป็นชื่อ Rust Bus แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆเยอะแยะเลย แล้วก็เราก็ชวน เพื่อนๆในกลุ่มนี้แหละมาตั้ง
ครับ
ที่พอจะเล่นดนตรีได้บ้าง
ใช่ก็เลยเนี่ย อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มด้วยกันอะไรเงี้ยที่ว่าRust
ครับ
Jam แล้วกันอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะฉะนั้นสมาชิกในวงก็ชอบชื่นชอบ
อ๋อ ความเป็นรถเก่า
รถ ใช่กันอยู่แล้วและก็เล่นดนตรีกันได้ด้วยก็เลยร่วมมาเอามาแจมกัน
ชอบดนตรีเก่าไอ้ดนตรีเก่าอะไรด้วย
อ่าครับ
ครับผม สไตล์เพลงด้วย
เพราะอย่างที่ฟังเพลงพี่เขาเก็บเพลงเดือดเนี่ยมันก็จะมีแบบผมนึกถึงเพลงยุคสมัยแบบ80
อือฮึ ครับ
90นะพี่นะความรู้สึกเป็น rock and roll ใช่ไหมฮะ
เป็น rock and roll จริงๆมีนิยามแนวเพลงตัวเองไว้ยังไงบ้างครับ
คือตั้งแต่ตั้งต้นเลยเนี่ยคือเรา ตั้งต้นว่าเราชอบเพลง rock and roll แบบเก่าครับประมาณ
ครับ
อืม
70เลยย้อนไป
ครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ชอบทั้งแฟชั่นทั้ง พวกรถพวกไลฟ์สไตล์ของพวกเรามันเป็นแบบชอบแบบนั้นอยู่แล้วอะ
ครับ
แล้วก็การฟังเพลงเราของเราตั้งแต่เด็กอะไรเราก็ฟังเพลง ยุคแบบพวกอย่างนั้นมาที่เราชอบเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับผม
ก็เลยคิดว่าเมื่อเราทำดนตรีเนี่ยเราก็ พยายามที่จะใช้เครื่องมือสมัยเนี้ย
ครับ
ปรุงด้วย ความสามารถของเราเพื่อให้มันเก่าขนาดนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราแบบเก่งอะไรขนาดนั้นแล้วมันจะทำเหมือนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ครับ
แต่มีความพยายามตั้งใจตรงนั้นนะฮะ
อือหือให้ได้
อืม
sound แบบยุคโน้นเลย
ใช่ใช่
นะครับอืม
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปเลยฮะ
ใช่มันจะได้แบบเหมือนแก๊งที่รถก็
ได้ความรู้สึกเก่าๆกลับ
ใช่
ใช่
มา
ประมาณนั้นเลย
อืม ครับผม
ทีนี้ตอนพี่อัดเพลงนั่นแหละ
ครับผม
ไอเรื่อง sound เรื่องอะไรอย่างเงี้ย พี่ดีไซน์กันยังไงฮะแบบให้มันได้แบบความเก่าแบบอย่างเงี้ย
อ๋อครับคือ
เริ่มต้นการทำงานยังไงเอ่ย
ตอนที่เราไปอัด ที่โพลาแบร์ครับ
ครับ
อืม
เราก็คุยกับพี่ที่เป็น engineer ว่าเรา ชอบแบบอย่างนี้แล้วก็ reference วงที่เราชอบในนั้นให้เขาฟังหรืออะไรเงี้ยครับก็คุยกันไปกันมาก็
ครับผม
เจอจุดลงตัวประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อืม
เมื่อเขา get แล้วเขาก็แบบทำออกมางี้ให้กับเราเลย
ดีเลยนะ
ซึ่งจริงๆแบบเราชอบมากเลย
อืม
อืม
แล้วกว่าจะมาเป็นเพลงเนี้ยพี่กว่าจะมาเป็นเพลงเดือดได้เนี่ยเราวางโครงสร้างกันยังไงอัด
ครับ
demo ซ้อมกันอะไรยังไงจนกว่ามันจะมาเป็นเพลงนี้ได้ครับ
อ๋อ มันมาจากผู้บงการนี่แหละครับ
ครับ <laughs> ขึ้นมาก่อนเลยคนแรก
ใช่ครับ คือจริงๆ เราตั้งใจไปว่า เรา วงเราจะมี concept ของความย้อนยุคเนาะ
ครับพี่
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราวางไว้เลยว่าเพลง ถ้าเพลงรสหวานของเราจะประมาณนี้
ครับ
นี้ถ้ารสเผ็ดของเราจะแค่นี้
อืม อ่า
ครับ
ก็อันเนี้ยผมตั้งใจว่าถ้าเราเป็นเพลงที่ดุที่สุดเราคง ให้มันกลิ่นแบบนี้เหมือนเราจะปักธงแวะเพื่อให้คนรู้จักว่า
อืม
ไอ้วงเนี้ยมันทรงอย่างนี้อะไรเงี้ย
ครับผม
ครับ
ผมก็เลยเพลงนี้ผมก็เลยตั้งต้นมาจากแบบ เฮ้ยจังหวะแบบนี้แล้วกันให้มันดู ย้อนยุคหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เป็น rock and roll แบบเก่าหน่อย
อืมนะครับซึ่งเมื่อกี้ที่เราเห็น MV ไปแล้ว
ใช่ครับพี่เอส
MV นี่เดือดจริงอยากรู้เหมือนกันว่าตอนไปถ่ายเนี่ย ไอ้สีทองนี่มันมายังไงทำกันนานไหมแล้วก็ใช้อะไรครับในการทำ
จริงๆแล้วต้องขอบคุณอาจารย์อ้น
ใช่ครับ
อาจารย์อ้นซึ่งเป็นหุ่นนิ่งตั้งแต่เป็นมือต้นๆของเมืองไทยนะ
ใช่ครับ
อืม
เขา บางทีเขาเนี่ยเขามาช่วยแล้วก็
เขามาช่วย
ครับ
เหตุผลที่มาช่วยว่าวันหนึ่งเราเดินตลาด
อ่า
เดินตลาดพวกตามอะไรเงี้ยก็เห็นว่าเฮ้ยไอ หุ่นนิ่งเนี่ยเก๋นะประกอบกับว่าเรา
อืม
จะทำเพลง
ครับ
ทำ MV ก็เลย หาดูว่าคนนี้เป็นของใครที่เป็นของใคร
ใครจะมาช่วยเราได้อะไรเงี้ย
นี่เป็นของใครปรากฏว่า คนนี้ก็ไปติดต่ออาจารย์อ้นไว้
ครับ
ก็คุยคุยลงตัวที่สุดละ
อืม
ก็เลย ดึงเข้ามาช่วยเลย
แต่ต้องย้อนกลับไปที่เสริมกับวิกนิดนึงคือว่า
ครับ
ถามว่าทำไมถึงจะต้องเป็นหุ่นนิ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
คือจริงๆอ่ะ มันเป็นแค่ความชอบเท่านั้นนะคือผมเนี่ยไปเล่นที่ตอนนั้นผมเล่นเบสกับสินเจริญบราเธอร์ส
อ๋อ
ครับผม
ครับพี่
แล้วผมไปเล่นที่พัทยา Music Festival เงี้ย
ครับ
แล้วเราก็ไปเดินไอ้ที่ห้างอันนั้นก็จะมีเจอพวกคนที่เป็นหุ่นนิ่งอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วเราก็ชอบเราชอบมากเลยแบบ เฮ้ย แต่ในชีวิตสักครั้งหนึ่งเรามันจะมีหาเรื่องที่จะแต่งได้ตอนไหนวะอะไรเงี้ย
อืม
ด้วยความชอบอะเนาะแต่ว่า
ครับ
นึกไม่ออกว่าจะไปตรงไหน
ครับ
สิ่งนั้นก็คือผมก็เอามายัดในเพลงนี่แหละก็เอามาลิงก์กันว่าเพลงไอ้เพลงเดือดของเราเนี่ยมันก็คือ
อืม
เหมือนกับว่า ปลุก ความฝันให้มันออกมา
ครับพี่
ทำอ่ะเอาให้ออกมาทำคือ
ครับ
ก็เลยคิดว่าหุ่นเนี่ยเหมือนเปรียบเหมือนกับว่าความมันนิ่งอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ทะลุออกมาอะไรเงี้ยแค่ลิงก์แค่นั้นเองคือถ้าตอบก็คือชอบ
อืม
ครับ
อืม
ชอบแล้ว
ง่ายๆเลย
ครับผมไปถ่ายกันที่ไหนครับตอนนั้น
ไปถ่ายที่โรงงาน
โรงงานของเพื่อนครับเป็นโรงงานทำโครงอีเวนต์อะไรเงี้ยฮะเป็นโครงสร้างอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ทำงานอยู่ตรงนั้นด้วยก็เลย
อืม ครับ อืม
ขอเพื่อนเฮ้ยขอยืมสถานที่หน่อยนะพอดี
อ๋อก็เท่ดีนะพอดูแล้วแบบเออมัน
เป็นแบบ feel โกดังโกดัง
เหมาะ
โกดังโกดัง
แล้วแบบเหมาะ
โกดัง
โกดัง
กับเพลง
เลยครับใช่
เออมันดูเก่าๆด้วย
เพลงเขาเพลงพี่เขาก็เหมาะกันด้วย
ใช่ครับ feedback เป็นยังไงบ้างพี่คนรู้จักหรือว่าแฟนเพลงที่เราคุ้นเคยกัน
ที่จริงตอนที่ว่าเราทำหุ่นนิ่งแล้วก็ทำ
หลังจากได้ฟังเพลง
MV แล้ว
ใช่
ได้เพื่อนมาช่วยเยอะแยะเลย แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าเฮ้ย ถ้าเรา ด้วยความว่าเราแบบเป็นวงที่มีช่องทางน้อยเป็นวงแบบเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็คิดว่า
ครับ
ถ้าได้แต่งแล้วเนี่ยพอเพลงออกไปแล้วเนี่ย หาเรื่องไปเล่นกันตามที่ตลาดหรืออะไรดีไหม
อืม
อืม
อยากจะเป็นแบบนั้นนะตอนนี้
ครับ
ครับพี่
กล้าและมีเหตุผลแล้วว่าทำไมฉันได้แต่งอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าช่วงนั้นมันก็คือ โควิดอะนะ
ติดพอดีใช่
โควิดในยุคที่ยังไม่ได้ผ่อนคลายขนาดนี้
ครับ
อืมในช่วงที่ปล่อยเพลงใช่ไหมฮะ
ใช่มันก็เลย ไม่ได้ทำอย่างนั้น
อือหือ
อืม
แต่ว่า ก็ยังอยากทำอยู่
ครับก็ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็เริ่ม กลับมาที่สามารถที่จะหาแหล่งที่จะสามารถปล่อยฝีมือทางดนตรีกันได้
เริ่มมีที่ให้เล่น ได้เยอะมากขึ้น
นะครับก็หวังว่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ทีนี้ก่อนหน้าเนี้ยพี่
อือหือ
เราเคยปล่อยเพลงอื่นมาก่อนเพลงนี้ไหมฮะหรือว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกของวง
อ่า
ไม่ฮะคือเราปล่อยมาสัก ประมาณ 4-5 เพลง
ใช่ครับ
อืม
ทำไมถึงเรียกว่าประมาณเพราะว่าเพลง ไอเพลงหนึ่งอ่ะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษก็เลยไม่รู้จะนับมันหนึ่งหรือสองดี
ภาษาอังกฤษใช่
อ๋อ
ขี้เกียจ
<laughs> ประมาณนั้น
ใช่ครับ
มีสองคือมีสองเวอร์ชัน
มี
สอง
นั่นเอง
สองเวอร์ชันมีเพลงหนึ่ง
เวอร์ชัน
นะครับอืม
ครับทำให้จำนวนเลยตอบยาก
ครับ
นะครับอืมมาถึงเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนบ้างพี่
อืม
ครับผม
นอกจากเนี่ยมีชอบรถเก่าเหมือนกันแล้วก็มารวม เป็นวงเล่นเพลงแนวนี้ จริงๆแล้วแต่ละคนตอนนี้ทำ อาชีพอะไรกันอยู่บ้างครับผม
ชีวิตกันนะครับ
อ่ะตัวผมนี่คือ
อือหือ
ทำงานเกี่ยวกับ inkjet ครับแล้วก็งานโครงสร้าง
อ๋อ ครับผม
ที่ทำงานโครงสร้างได้ก็เพราะ เอ้ยไม่ที่ทำงาน inkjet เนี่ยแล้วมีที่ทำงานเนี่ยก็คือมีเพื่อนที่เปิดโรงงานที่เราถ่าย
ครับ
MV ครับ
อ๋อที่นั่น
ชักชวนเข้าไป
ครับ
ทีนี้เราก็ เป็นพูดง่ายๆเป็น ธุรกิจกับครอบครัวแล้วครับตอนเนี้ย
อ่า
อ๋อครับผมเป็น ก็เป็นอันนั้นคืออาชีพอันนั้นคืออาชีพหลัก
เป็นงาน inkjet ใช่ ใช่อาชีพหลักเลยครับ
ครับผมครับของ
ส่วนดนตรีนี่คืออาชีพหลักเหมือนกันไหม
<laughs>
หลักอยู่หลักอยู่ <laughs>
<laughs> หลักอยู่หลักอยู่
ใช่
ครับของพี่ครับ
คือสำหรับผมเนี่ย ผมเป็นนักดนตรีอาชีพมาตั้งแต่เรียนจบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
จริงๆก็ ตอน เทคนิคนี่ผมเรียนช่างไฟเนาะ
โอ้
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้นนะ
ครับพี่
เล่นดนตรีมาตลอดแล้วมันก็
อืม
คือในสายดนตรีของผมมันก็เลี้ยงอาชีพเรามาได้ตลอดนะ
ครับ
จนมาสะดุดไอ้นี่แหละพี่โควิดคราวนี้แหละ
อืม
อืม
แต่พอมาสะดุดโควิดผมก็กลับไปรื้อในสิ่งที่ผมเป็นนะครับ
ครับ
ผมก็เป็นช่างแอร์ครับ
อ่า
เป็นช่างแอร์ในตำนานตอนนี้
อ่า
ครับ
มา3 ปีแล้ว เออ ครับคนเขาชอบล้อกันอย่างเงี้ย
ก็ได้เอา วิชาที่เราเรียนจบมาได้เอามาใช้งาน
ใช่พี่
ในปัจจุบันนี้ด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมเป็น ช่างทำสีกีตาร์
อือหือ
โอ้
อันนี้ผมก็ไปเรียนกับอาจารย์หนิงนะครับไปเรียนตั้งแต่ตอนที่ช่วงก่อนโควิดและ
ครับ
อืม
ช่วงที่ ผม ท้ายๆที่ผมออกจากสินเจริญมาเงี้ยผมก็ชอบงานสีเพราะว่าจริงๆแล้ว เหมือนปกติเนี่ยที่เล่นรถเล่นของเก่าหรืออะไรเราก็ทำสีทำนู่นทำ
อ๋อ
อืม
อาร์ตอยู่แล้วอะ
ครับ
ครับพี่
แต่ว่า เมื่อเราจะมาทำบนกีตาร์เนี่ยเราก็เลยอยากจะไปเรียนรู้จริงๆไง
ครับ
ก็เลยผมก็ไปเรียนกับอาจารย์หนิงกีตาร์อาร์ต
อืม
อืม
อยากจะรู้เบื้องต้นเหมือนกันครับอย่างเช่นเรารู้ว่าเวลาทำสีรถเนี่ยเราพ่นกันแบบไหนเคยเห็นแต่ผมยังไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะเวลาเขาทำสีกีตาร์แบบเนี้ย
ครับผม ครับ
เขาทำด้วยวิธีไหนฉีดด้วยอะไรแล้วก็ ดูแลยังไงเวลาทำครับผม
ครับผม ก็จริงๆผมว่าตอบกว้างๆว่าจริงๆน่าจะมีหลายสูตรนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
แต่จากผมเรียนกับอาจารย์นี่ก็จะมีแบบ ก็คือเตรียมพื้นผิวก่อน
ครับ
แล้วก็ ลงสีแล้วก็มีเคลือบแล้วก็ขัด
อืม
ประมาณนี้แต่ว่านานเหมือนกันนะ
ครับก็เป็นงานถือว่าเป็นงานฝีมือเหมือนกันนะ
ใช้เวลา ใช่
ใช่ครับพี่เพราะบางทีกีตาร์บางคนเนี่ยสภาพแบบถลอกมั่งอะไรมั่งก็ต้องพึ่งพาช่างสีอย่างพี่เขาเนี่ยแหละที่จะแก้ไขให้ได้
กีตาร์นะครับ ใช่ นะครับ
แล้วก็ set up ด้วยครับ
อือฮึ
อ๋อ set up ด้วย
อ่า ใช่ใช่
เพราะจริงๆตอนแรกมาจากช่างสีใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็หลังๆคนที่มาให้เราทำเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนกันเงี้ย
อือหือ
ก็จะแบบว่า เมื่อทำเสร็จแล้วให้เซตให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆส่วนตัวเราเซตอยู่แล้วไง
อืม ครับ
เราก็ได้แต่พอมันเริ่มกว้างขึ้นเงี้ยเราก็เลยไปเรียนเรื่อง set up ด้วยเพื่อที่จะ แบบว่า มั่นใจกับคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเราอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
ประมาณนั้น
อือหือ
เปิดเป็นร้านไหมพี่ร้าน set up พี่เนี่ย
ก็คือจริงๆทำที่บ้าน
อ๋อทำที่บ้านเลย
อืม
ครับก็จะรู้ปากต่อปากกันแล้วก็ฝากช่องทางนี้ด้วยครับ
ใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้วก็คือผ่าน Facebook พี่เลยหรือว่ามีเพจของตัวเองที่ทำกีตาร์
อ่า ไม่มีเพจมีที่ Facebook ได้เลย
Facebook ได้เลยนะครับหรือทักไปทางเพจวงได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> ได้
<laughs> ว่ายังไงพี่ก็ดูแลตรงนั้นอยู่ด้วยใช่ไหมครับอือฮึนะครับทีนี้มาพูดถึง
ครับผม
ทิศทางของวงหลังจากนี้นะฮะตอนนี้ก็จะมีเพลงใหม่ไหมเร็วๆนี้แล้วก็จะมีเล่นที่ไหนบ้าง
ครับผม
ยังไงฝากหน่อยครับ
ก็เพลงใหม่ที่ตั้งใจไว้จะทำให้มันครบแล้วก็จะทำเป็นอัลบั้มแล้ว
ครับ
อืม
ที่วางที่บอกว่าวางไว้ตั้งแต่แรกที่มีให้มันครบรถอ่ะผมวางไว้หมดแล้วแล้วเพลงมันก็มี
ครับ
อืม
หมดแล้ว ที่จริง มันยังไม่อัดแค่ประมาณ 3-4 เพลง
ครับ
หรือ 5 เพลงอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่า เราก็ถูกนำออกไปเล่น บ่อย
อ่า
อืม
ๆออกไปเล่นในเฉพาะกลุ่มอะเนาะบางทีบางคนเขาก็ได้ยินกัน
ครับ
ครับพี่
เพราะด้วยความว่าเพลงเรายังมีน้อยเราก็เอาเพลงในอนาคตเบิกมาใช้ก่อนมากัน
อืม
<laughs>
<laughs> ก็แปลกดี
ซึ่ง
ก็
ก็เป็นเพลงที่ทำให้เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อยแค่ทางช่องทางอื่นแค่นั้น
ทำแล้วแต่แค่ยังไม่ได้อัด
พอมันก็มีข้อดีอย่างนะสมมติว่าตอนที่เราแบบคิด arrange อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะได้ประมาณนี้แต่พอเอาลงไปเล่นจริงเฮ้ยมันจะบิดนิดๆหน่อยว่าอันนี้เกินไปอันนี้เฮ้ยขาดไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่มกลมกล่อมก็เหมาะกับพวกเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เป็นข้อดีไปนะฮะว่า
ครับ
เป็นข้อดี
เหมือนเล่นให้ฉ่ำ
เล่นให้ทำ
อ่า
แล้วค่อยเอามาอัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับเร็วๆนี้จะมีเล่นที่ไหนบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็ในวันที่1 ตุลานะครับ
อ่าฮะ
เราจะมีดนตรีกลุ่มดนตรีเล็กๆ
ครับ
ครับ
ไปเล่นเพื่อ
การกุศล
งานการกุศล
อืม
บริจาคกับผู้ยากไร้อะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ชื่องานว่าพ่อบุญเพิ่ม Festival นะครับ
โอ้
ครับผม
ก็ถ้าอยากไปก็เชิญชวน
อืม
เรา
ที่ไหน
จัดที่ไหนครับพี่
สระบุรีครับสระบุรี
สระบุรี
สระบุรี
ตลาดลงสีจังหวัดสระบุรีครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปด้วย ได้ฟังเพลงด้วย
อืม
ได้บุญด้วยครับ
ครับผม
โอ้
วงเพียบเลย
วงเยอะมาก
ผมเห็นไอ้โปสเตอร์แล้วนึกว่าปลากระป๋องศิลปิน
โอ้ยแน่นเลยแน่นเอียดเลย
โห
แน่นเลย
ฮะ
<laughs> นะครับ 1
อยากเชิญชวนไปครับ
ตุลานะครับไปเจอกันให้ได้สำหรับใครที่อยู่แถวแถวสระบุรีหรือว่าจริงๆก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ใช่ครับ
ไม่ไกล
นะครับ
ไม่ไกลนิดเดียวพี่ขับรถแป๊บเดียวเอง
เดินทางไปดูกันได้นะครับ
เพลินๆชั่วโมงนิดๆหน่อย
อ่า
ครับ
ครับผม
แล้วติดตามช่องทางติดตามของวงมีช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็ Facebook เป็นRUST JAM Band ครับผม
ครับ
แล้วก็
YouTube
YouTube ก็เป็น
อ่า
RUST JAM Band Official ครับ
ครับผม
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 อืม
แล้วก็มีพวก Instagram
อ่า
พวกสตรีมมิ่งต่างๆช่องทางต่าง
เข้าเป็นป่ะเดี๋ยวเรา
ไม่ได้เข้า
<laughs>
ไม่ค่อยได้เข้า
นะ
Instagram
พี่ดาวก็เข้าให้
ๆครับ
RustJamBand_band ครับ
อ่า
อ่า
โอเค
ไม่ได้เข้ามานานแล้ว
ไม่ได้เข้านานครับ
หรือจะติดตาม
ครับผม
IG ที่ผมเล่นส่วนตัวก็ได้เพราะ
ครับ
ครับ
ว่าก็จะลิงก์ถึงอยู่
ลิงก์กันได้อยู่แล้วโอ
ครับ ผม
อย่าลืม
เค
ใช้ชื่อว่ากัปตันจ็อกนะครับ
ฝากร้านซ่อมกีตาร์นะฮะ
อืมครับผม
อย่าลืมฝากร้านซ่อมไว้หน่อยครับเพยหน่อยเดี๋ยวผมจะไปเอากีตาร์ไปให้
ร้านซ่อมด้วยใช่
set up บ้าง
ใช่นักดนตรีดูเยอะครับรายการเรา
ครับผม
ฝากได้เลยครับ
ก็ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ จะติดต่อทางFacebook ส่วนตัวผมก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ของผมใช้ชื่อว่า Jock Sparrow นะครับ
อืม
จ็อกสเปโร่
นะครับผมแล้วก็ หรือจะติดต่อทางไลน์ก็ กัปตัน underscore แล้วก็ Jock ติดต่อมา
กับตัน
อืม
underscore จ็อก
ครับผม
ครับผม
กัปตันจ็อก
ใช่ครับอันนี้ใช้ชื่อเดียวกับIG
อ่า
เลยครับ
ครับผมโอเคนะ
ครับ
ติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมทำให้
ครับ
อ่า
ฟรี
อ่าได้ครับ
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
ทำไมมีจังหวะหนึ่ง
วันตะกี้พี่เขาหันหน้ามาทางผมพอดีหน้าพี่
อาชีพ ครับ <laughs> นะครับไปสนับสนุนไปเขาเรียกว่าสนับสนุนศิลปินกันได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะสะดวกทางไหนนะครับสะดวกฟังเพลงแชร์เพลงหรือว่ากดไลค์กดแชร์หรือว่านี่แหละมีอาชีพเราก็ไปสนับสนุนอาชีพของแต่ละคนกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆสองคนนะครับRUST JAM ที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีแค่นี่
ครับ อ่า สนับสนุนด้านอาชีพเขาก็ได้ อ่า พี่เขาพกกีตาร์มาขนาดนี้แล้วพี่เอส
ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องสักเพลงทิ้งท้ายกัน
อ่าต้องสักเพลงหนึ่งแล้วครับ
นะครับเดี๋ยวจบเพลงนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับ The Artist of the Week นะครับทุกค่ำคืนวันศุกร์ 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับวันนี้ทิ้งท้ายกับงานเพลงชื่ออะไรครับ
ครับผม อ่า
เล่นเพลง
เพลงเด่นของเราดีกว่าฮะ
เด่นของเรานะครับ เนาะเพลงเด่นชื่อว่าฝันกลางแดดนะครับ
ใช่
อ่าฝันกลางแดดครับเชิญเลยครับ
ฝันกลางแดดครับเชิญรับฟังครับ
ท่ามกลางแดดร้อนระอุ ผมยืนคุยกับคนรัก เราจะปลูกบ้านน้อยหลังเล็ก และมีเด็กสัก7-8 คน มีร้านกาแฟโกปี ผมเล่นดนตรียามพัก มีมุมไว้โลชิงชา ผมจะพาเธอนั่งทุก ร้อนนักแต่เรายังชิว ชมวิวพอรถเสียกลางทาง คุยเพลินเลยเวลาผ่านผ่าน รอนานก็ไม่กลัว อันนั้นกำลังมา อันนี้กำลังมี ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร จุดหมายยังคงมองเห็นเบลอเบลอ ผมและเธอยังมีความสุข ผมจะพาลูกเล่นดนตรี เธอนั่งในสวนวาดเขียน เราจะร้องเพลงรักทุกวัน เพลงนั้น เขียนบนทางด่วน ร้อนนักแล้วเรายังชิว ชมวิวพอรถเสียกลางทาง คุยเพลินเลยเวลาผ่านผ่าน รอนานก็ไม่ กลัว อันนั้นกำลังมา อันนี้กำลังมี ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร จุดหมายยังคงมองเห็นเบลอเบลอ ผมและเธอยังมีความสุข อันนั้นกำลังมา อันนี้กำลังมี ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร จุดหมายยังคงมองเห็นเบลอเบลอ ผมและเธอยังมีความสุข
เย้ขอบคุณมากคร
เย้ ครัับขอบคุณ
บ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณ พี่เอสแล้วก็
ครับ
พี่ดุ๊กด้วย
ครับยินดีครับ
ครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้